สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนิยายสั้นจบในตอนนะคะ เรื่องใหม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอนิยายสั้นจบในตอนกันไม่นึกไม่ฝันว่าวันหนึ่ง เขาจะได้มาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับเวียงพิง สาวน้อยหน้าหวานรุ่นน้อง ที่กลายมาเป็นน้องสาว เพราะแม่ของเขาแต่งงานใหม่กับพ่อของหล่อน แต่เขาจะทำใจให้เป็นพี่ชายที่แสนดีได้นานแค่ไหน ในเมื่อเขารู้สึกกับหล่อนมากกว่าจะเรียกว่าน้องสาว มาติดตามรับฟังนะคะ เรื่องราวรักแสนหวาน ฟินฟินกันได้นะคะ ในนิยายของอักษรามณี ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายดีๆค่ะ เวียงพิง เด็กสาวหน้าใสเพิ่งสิบแปดชะโงกหน้าออกไปนอกหน้าต่างรถ ที่แล่นเข้าไปจอดหน้าบ้านไม้สักหลังใหญ่ ที่มีรั้วโอบล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจี หล่อนมองบ้านหลังนั้นด้วยความสนใจเหมือนตื่นเต้น ก่อนได้ยินเสียงคนข้างๆดังขึ้น เป็นไงล่ะพิงค์ บ้านใหม่ของเราน่ะน่าอยู่ไหมลูก พิมพันธ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปลาย ถามลูกสาววัยใสของหล่อน สองแม่ลูกไม่ได้ซื้อบ้านใหม่แต่อย่างใด แต่นี่คือการย้ายบ้านจากหลังเก่ามาสู่หลังใหม่ เพราะพิมพันธ์ ซึ่งเป็นแม่ม่ายมากกว่าสิบปี ตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ชายคนใหม่ ที่จะเป็นพ่อเลี้ยงของเวียงพิง นั่นคือกิติกร ชายวัยห้าสิบกว่า นักธุรกิจโรงงานสินค้าส่งออก ก็สบายดีนะคะแม่ อืม แต่เราย้ายมาอยู่กับเขาทีเดียวสองคนอย่างเนี้ย เขาไม่ว่าอะไรหรอคะ ที่แม่น่ะกระเตงลูกสาวติดมาด้วยน่ะ เขาจะว่าอะไรล่ะพิงค์ ถ้าพิงค์ไม่ตามมาอยู่ แม่ แล้วอ่ะ แล้วลูกน่ะจะไปอยู่กับใคร ตั้งแต่พ่อหนูจากไป ก็ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเลยนะ ที่สำคัญน่ะ แม่จะทิ้งลูกได้ยังไง พิมพันธ์โอบไหล่ลูกสาวคนเดียวที่เพิ่งเข้ามาวิทยาลัยด้วยความรัก เพราะเวียงพิงเป็นลูกสาวคนเดียวของหล่อน เป็นเด็กสาวหน้าตาสวยใสและเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ การแต่งกายก็เป็นสาวหงิมหงิมที่ไว้เนื้อไว้ตัวตลอด เวียงพิงได้กับการที่แม่ของหล่อนแต่งงานใหม่ และทำความรู้จักกับกิติกร ชายวัยกลางคนที่กลายเป็นพ่อเลี้ยงของหล่อน เขาเป็นคนหน้าตาดีแม้อายุเข้ามัชฌิมวัยแล้ว ท่าทางไม่รุ่มร่าม ทำให้หล่อนรู้สึกไว้วางใจและคิดว่าจะเป็นที่พึ่งพิงของแม่ได้ เออแม่คะ เห็นแม่เคยบอกพิงว่าคุณกิติกรเขามีลูกติดด้วยใช่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วละจ้ะ เป็นผู้ชายนะ เอ เขาเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับลูกนะ อยู่ปีสี่แล้วด้วย หน้าตาก็เหมือนคุณกิติกรนี่แหละ อืม ก็คงจะหล่อน่าดูเนาะ เวียงพิงนึกในใจ แต่หล่อนก็ได้แค่ยิ้ม และเมื่อรถจอดลงสนิท หญิงสาวจึงเปิดประตูรถตามมารดาเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ ในขณะที่คนขับแท็กซี่ช่วยหอบหิ้วกระเป๋าลงไปให้ และเมื่อเข้าไปในห้องรับแขก กิติกรก็นั่งรออยู่แล้ว เขายิ้มรับหญิงสาว ทั้งสองคนด้วยสีหน้าแช่มชื่น สวัสดีครับคุณพิมพ์ หนูพิงค์ ยินดีต้อนรับนะครับ กิติกรรีบลุกขึ้นและทักทายหญิงต่างวัยทั้งสอง พิมพันธ์เดินเข้าไปและหย่อนตัวลงนั่งข้างๆเขา เวียงพิงมองไปรอบๆก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีการตกแต่งอย่างน่าอยู่และหรูหรา กิติกรเป็นคนมีเงิน และท่าทางก็ไม่ถือตัว หรือแสดงความรังเกียจลูกติดแม่ม่ายอย่างหล่อนอีกด้วย หญิงสาวนั่งลงบนเก้าอี้อีกตัว ก่อนที่กิติกรจะพูดต่ออีกว่า ต้องขอโทษด้วยนะพิมพ์ที่ผมไม่ได้ไปรับคุณกับลูกที่บ้านด้วยตัวเอง พอดีว่าวันนี้ผมติดลูกค้าคนสำคัญแต่เช้า แต่ก็บอกให้แท็กซี่ไปรับคุณกับลูกที่บ้านมาแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้ก็รบกวนจะแย่ พวกเราน่ะมาอยู่ที่บ้านของคุณนะคะ คุณกิติกร เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากรบกวนอะไรคุณมาก อะไรที่พวกเราช่วยเหลือตัวพวกเราเองได้ ก็จะไม่เป็นภาระกับคุณหรอกนะคะ กิติกรยิ้มกริ่ม เขาหันมาทางเวียงพิง และมองหญิงสาวด้วยสายตาที่นึกเอ็นดู หนูพิงมาอยู่ที่นี่ก็ทำตัวตามสบายนะ แต่ตอนนี้ไปนะเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว อยู่กันอย่างสบายใจ เอ่อ พ่อให้หนูมีอิสระทุกอย่าง ขอบคุณมากค่ะ เวียงพิงยกมือไหว้ แต่ก่อนที่หล่อนจะพูดอะไรต่อ ก็ได้ยินเสียงรถอีกคันแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้าน สักครู่ก็ได้ยินใครคนหนึ่งเดินเข้ามา อ้าว กันเหรอลูก มานี่สิ มาทำความรู้จักกับคุณพิมพันธ์กับลูกสาว หนูเวียงพิง เธอจะมาอยู่บ้านของเรา มาอยู่ด้วยกันกับเราตั้งแต่วันนี้นะลูก กิติกรแนะนำคนมาใหม่ให้กับกันลูกชายของเขา และเมื่อเวียงพิงหันกลับไป หล่อนก็ต้องใจเต้นระทึก เมื่อได้เห็นหน้าลูกชายของพ่อเลี้ยง เพราะชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ที่หล่อนเห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือรุ่นพี่สุดหล่อที่หล่อนแอบเอาไปฝันตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยวันแรกนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่กัน เวียงพิงยกมือไหว้และกันก็รับไหว้ เขาเองก็มีอาการตกใจ เพราะไม่นึกว่าคนที่จะมาอยู่ร่วมด้วย ซึ่งคนหนึ่งเป็นแม่คนใหม่ ส่วนอีกคนเป็นเด็กสาวรุ่นน้องปีหนึ่งที่เขาแอบมองก็เพราะหล่อนน่ารักนี่เอง เอ่อ สวัสดี เอ่อ สวัสดีครับน้าพิมพันธ์ กันยกมือไหว้พิมพันธ์ แต่สายตาของเขากลับจ้องอยู่ที่รุ่นน้องที่จะมาเป็นน้องสาวคนใหม่ ไม่วางเลยทีเดียว ใช่ เขาเคยเห็นหล่อนที่มหาวิทยาลัยตอนรับน้อง เขาไม่รู้จักชื่อหล่อน แต่ยอมรับว่าเป็นเด็กสาวหน้าใส ตอนแรกที่ทำให้ผู้ชายที่มีลักษณะท่าทางแข็งๆเย็นๆอย่างเขา ซึ่งไม่เคยเหล่ตามองผู้หญิงคนไหนต้องหยุดชะงัก และถึงกับเหลียวมองในความน่ารักและสดใสของหล่อน น้องสาวของเขาคนนี้ชื่อเวียงพิง อืม ไม่เคยรู้มาก่อน และไม่คาดฝันว่าหล่อนจะมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับเขา ขณะนั้นเวียงพิงก็มองชายหนุ่มด้วยความตื่นเต้นและคนประหลาดใจเช่นกัน ก็เขาเป็นหนุ่มรุ่นพี่ที่หล่อขนาด หล่อนเอาไปนอนฝันตามประสาเด็กสาวนึกปลื้มผู้ชายสักคน เหมือนคนที่ชอบดาราหรือนักร้อง แต่นี่เป็นผู้ชายในชีวิตจริง ที่หล่อนใจเต้นตึกตักเวลาเห็นหน้า และถึงกับทำหน้าไม่ถูก เพราะต้องเก็บอาการตื่นเต้นไว้ข้างใน กลัวแม่กับพ่อเลี้ยงจับได้ว่า หล่อนแอบปลื้มพี่ชายคนใหม่ที่ชื่อกัน สักครู่พิมพันธ์ก็พูดขึ้น นี่ลูกชายของคุณกิติกรนะจ๊ะพิงค์ เขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับลูกนี่นา เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า แม่ก็ไม่เคยพาลูกมาทำความรู้จักกับเขาเลยสักครั้ง คลาดกันไป คลาดกันมา เดี๋ยวพิงค์ก็ติดเรียน พี่เขาก็ติดเรียน ก็เลยไม่ได้เจอกันเลยสักหน ก็เคยเห็นพี่กันที่มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ไม่เคยคุยกัน และไม่รู้ด้วยค่ะว่าพี่กันน่ะเป็นลูกชายของคุณพ่อกิติกร เวียงพิง ตอบเสียงเกือบจะสั่นดีว่าหล่อนคุมสติไว้ได้ ตอนเห็นหน้าเขาครั้งแรกที่มหาวิทยาลัย ว่าชายหนุ่มทำให้หัวใจของหล่อนเต้นรัวแล้วพอได้มาเห็นใกล้ๆก็ยิ่งทำให้หญิงสาวรู้สึกมากไปกว่านั้น มันยิ่งกว่าความตื่นเต้นหลายเท่า ขณะนั้นเองกันก็ออกอาการเหมือนจะเขินแต่เขาก็ต้องเก็บอาการไว้เหมือนกันเพราะกลัวว่าจะเป็นที่สังเกตของพ่อและแม่ใหม่ กิติกรเห็นว่าทุกคนไม่มีปฏิกิริยาแปลกๆต่อกัน โดยเฉพาะลูกชายก็พูดเสียงแจ่มใสว่า ดีจังเลยนะมาอยู่พร้อมหน้าถ้าอย่างนั้นวันนี้เราออกไปกินอาหารกันข้างนอกจะดีกว่านะ จะได้เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่พิมพันธ์กับหนูพิงมาอยู่ที่นี่ ถือว่าเป็นการต้อนรับกันก็แล้วกันเนาะ ครับพ่อดีเหมือนกันครับ การตอบรับและทำให้กิติกรสังเกตว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับลูกชายของเขาเพราะโดยปกติกันจะไม่ค่อยพูดและเหมือนโลกส่วนตัวสูง ขนาดเขาเป็นพ่อก็ยังกลัวว่าลูกชายจะรับไม่ได้ที่เขามีเมียใหม่ แต่หนนี้ดูเหมือนชายหนุ่มจะนิ่งและไม่ออกความเห็นใดๆเลยพลอยทำให้เขาสบายใจไปด้วย หลังจากนั้นกิติกรก็พาทุกคนออกไปกินอาหารที่ภัตตาคารพร้อมหน้ากัน และหลายครั้งเวียงพิงก็แอบมองพี่ชายคนใหม่ของหล่อนและหลายครั้งหล่อนก็เห็นเขาส่งสายตากลับมา หญิงสาวไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงเพราะถึงกันจะเงียบนิ่งแต่เขาก็ไม่แสดงออกว่าคัดค้านหรือยอมรับ เขาเป็นรุ่นพี่ที่มีความสุขุมมากในสายตาของหล่อนแถมบางครั้งเวียงพิงยังได้ยินเพื่อนของหล่อนเมากันว่ากันเป็นผู้ชายประเภทเก็บตัว มันทำให้หล่อนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนยังไงกันแน่ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับหล่อนกับแม่ได้อย่างเต็มใจจริงๆหรือเปล่า หลังวันนั้นผ่านไปเกือบสัปดาห์ที่เวียงพิงเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านหลังใหม่ แม่ของหล่อนกับพ่อเลี้ยงก็ดูมีความสุขดี หล่อนสังเกตเห็นอีกอย่างว่าครอบครัวของกันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ กิติกรมักต้องเดินทางไปต่างจังหวัดและพิมพันธ์ก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยทุกครั้ง เหมือนอย่างวันนี้ที่เย็นมากแล้วหลังกลับจากมหาวิทยาลัยเวียงพิงมุ่งหน้ากลับบ้านกระทั่งหล่อนเข้าไปในห้องรับแขกก็ไม่เห็นมีใครจนเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหล่อนรับสายและได้ยินเสียงของพิมพันธ์ดังมาตามสายว่า พิงเหรอลูกคืนนี้แม่กับคุณกิติกรอาจจะกลับดึกหน่อยนะ กับข้าวอยู่ในตู้เย็นเอาออกมาเวฟถ้าหิวนะโอเคแม่รักลูกนะจ๊ะ พิมพันธ์วางสายไปแล้วและเวียงพิงก็เข้าใจว่าหล่อนต้องจัดการตัวเองในเวลาที่แม่และพ่อเลี้ยงไม่อยู่ แต่หล่อนก็สังเกตเห็นว่ารถยนต์ของกันจอดอยู่ในโรงรถ หญิงสาวฉุกนึกอะไรขึ้นมาได้ เมื่อหยิบรายงานเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋า อืม พี่กันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่าจะให้ช่วยอธิบายรายงานเรื่องนี้ให้หน่อย น่าจะอยู่บนห้อง ลองขึ้นไปถามดีกว่า ใจหนึ่งก็กลัวๆ แต่หล่อนกลับคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกนา เพราะตอนนี้สถานะของหล่อนก็เหมือนน้องสาวของเขา แม้ว่ามันจะแปลกอยู่หน่อยๆ เพราะเคยเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันมาก่อน แต่กันดูท่าทางใจดี และถึงแม้หล่อนจะรู้สึกเขินๆเล็กๆน้อยๆ แต่ก็คงไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่านี้หรอกกระมัง คิดได้แค่นั้นเวียงพิงก็เดินขึ้นไปชั้นสอง หล่อนจำได้ว่าห้องของกันอยู่ขวาสุด และเมื่อเดินไปหยุดหน้าห้อง ก็เห็นว่าบานประตูนั้นปิดอยู่ เวียงพิงจับลูกบิดสูดลมหายใจก่อนเปิดประตูเข้าไป เพราะคิดว่ากันจะอยู่ในนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าพบเพียงความว่างเปล่า พี่กัน พี่กันคะ พี่กัน หล่อนส่งเสียงเรียกแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ คิดว่าเขาอาจอยู่ในห้องน้ำ แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรในนั้น หญิงสาวเดินเข้าไปหยุดที่ข้างเตียงและมองไปรอบๆ ห้องของลูกชายกิติกร เหมือนกำลังสำรวจเพราะไม่เคยเข้ามาในนี้ เป็นห้องตกแต่งเรียบง่าย และมีมุมสำหรับผู้ชายที่วางกีตาร์ตัวใหญ่ และลูกฟุตบอลกับรองเท้าสตั๊ด เวียงพิงแอบยิ้ม เออเนอะ ดูภายนอกเหมือนว่ากันจะเป็นผู้ชายเงียบๆขรึมๆ แต่ก็ชอบเล่นดนตรีและกีฬาเหมือนหนุ่มๆทั่วไป สักครู่เมื่อเห็นว่าไม่มีใครแน่แล้ว หล่อนก็เกาหัวเบาๆ พลางพูดกับตัวเอง เฮ้อ พี่กันไม่อยู่เหรอเนี่ย เข้ามาเสียเที่ยวเลยเรา แต่พอหล่อนกำลังจะหันหลังกลับก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามาหยุดหน้าห้อง ด้วยความตกใจทำให้เวียงพิงรีบวิ่งไปแอบหลังม่านขนาดใหญ่ที่หน้าต่าง เพราะกลัวจะมีใครคิดว่าหล่อนเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายในห้องนี้ หญิงสาวแอบมองลอดช่องว่างของผ้าม่าน จึงเห็นว่าใครเข้ามาเมื่อประตูเปิดออก อุ๊ย พี่กัน หล่อนอุทานเบาๆ และเก็บเสียงเงียบกริบ เมื่อเห็นพี่ชายตามกฎหมายของหล่อนเดินเข้ามา เขาอยู่ในชุดนักศึกษา ซึ่งตอนนี้เวียงพิงก็ไม่ต่างกัน หล่อนยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุดด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่กล้าออกไป คิดว่าจะแอบอยู่อย่างนี้ จนกว่าเขาจะออกไปจากห้อง ดูแล้วเหมือนหล่อนเป็นคนไม่ดียังไงก็ไม่รู้ ที่แอบเข้ามาตอนเจ้าของห้องไม่อยู่ และเหมือนพวกถ้ำมองที่คอยแอบส่องผู้ชาย คิดแล้วน่าอาย แต่หล่อนก็ยังแอบดูว่าเขาทำอะไรในห้อง และสิ่งที่หล่อนได้เห็นก็คือ หนุ่มร่างสูงใหญ่เกือบร้อยแปดสิบเซนติเมตร เมื่อเทียบกับหล่อนแล้วกันตัวโตมากทีเดียว เขาวางหนังสือลงบนโต๊ะก่อนจะเดินกลับไปที่เตียงและนั่งลง ก่อนเอนหลังนอนราบพร้อมทั้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดคลิปวิดีโอ เวียงพิงได้ยินเสียงจากในคลิปชัดเจน มันเป็นเสียงผู้หญิงกับผู้ชายดังออกมา ถึงจะเบา แต่ในห้องนี้ก็ปราศจากเสียงรบกวนจากภายนอก จึงได้ยินอย่างชัดเจน เท่านั้นเองเวียงพิงก็ถึงกับตาเบิกกว้าง หัวใจของหล่อนเต้นแรง มันก็คงไม่ใช่อย่างอื่น นอกจากคลิปหนังที่กันกำลังดูอย่างสนอกสนใจ อุ๊ย ผู้ชายเงียบๆหงิมๆอย่างเขา ที่แท้น่ะก็แอบซ่อนความซุกไว้เหรอเนี่ย หล่อนนึก แต่ไม่ได้คิดว่าเขาจะโรคจิต เพราะมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ผู้ชายจะชอบเรื่องอย่างว่า แต่แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้หล่อนกลับกระดากอายและหน้าแดงขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เพราะเสียงในคลิปมันดังซะเหลือเกิน เสียงผู้ชายในคลิปดังออกมาถึงไม่เห็นภาพ แต่เวียงพิงก็จินตนาการได้อย่างไม่ยากเย็นเลย หล่อนมือเย็นและปั่นป่วนขึ้นมาเฉยๆ แย่ล่ะ เขา แอบดูคลิปหนังอย่างนี้มันไม่สนุกเลย นี่ถ้ากันรู้ว่าหล่อนแอบอยู่หลังม่าน เขาจะว่ายังไงล่ะเนี่ย หญิงสาวคิดแต่ไม่ทันได้ระวังตัว หล่อนขยับแขนนิดเดียว แต่ดันไปโดนกระจกด้านหลังเสียงดัง ทำให้กันต้องหยุดชะงักค้าง เขาปิดคลิปในโทรศัพท์และหันกลับมาที่ม่านพลิ้ว ซึ่งไม่ต้องใช้การสังเกตลึกซึ้งเขาก็รู้ทันทีว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ด้านหลัง ชายหนุ่มลุกขึ้นและก้าวพรวดเดียวเข้ามา แหวกม่านออกและต้องตาค้างเมื่อเห็นเวียงพิงยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้น เฮ้ย พิง กันอุทานออกมาทั้งที่ยังกำมือถือไว้แน่น เขาหน้าแดงแต่คงน้อยกว่าหญิงสาวที่หน้าถอดสี เพราะดันทำให้เขาจับได้จากความซุ่มซ่ามของตัวเอง หล่อนไม่รู้จะทำยังไงนอกจากทำหน้าเอ๋อ เออพะพะพี่พี่กัน พิง พิงขอโทษ คือ คือว่า นี่พิงเข้ามาในห้องพี่ตอนไหนกันล่ะเนี่ย แล้วเมื่อกี้นี้ พิงไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ หล่อนรีบส่ายหน้ายกมือขึ้น แล้วก็ส่ายไปมา เออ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 พิงไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรด้วย อุ๊ย เวียงพิงอุทานออกมา เมื่อหล่อนทำท่าจะวิ่งออกไป แต่กลับถูกรวบตัวไว้ในอ้อมกอดของชายหนุ่มเสียนี่ หล่อนตกใจแต่พอตั้งสติได้ก็เห็นเขาจ้องหล่อนอยู่แล้ว ไม่ใช่ด้วยสายตาเอาเรื่อง แต่เป็นแววตาตรงข้าม จะรีบไปไหนล่ะพิง เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ กันถามเสียงเบา ไม่ได้กระโชกโฮกฮากหรือแสดงความไม่พอใจออกมาแต่อย่างใด แต่ก็ทำให้หญิงสาวเสียศูนย์ด้วยความตื่นเต้นและตื่นกลัว หล่อนมือสั่นและอ่อนยวบยาบไปหมด เหมือนไอติมที่กำลังละลายในอ้อมแขนของกันนั้นเลยทีเดียว เออ เออ พิง พิงจะกลับห้องไงคะ พี่กันเชื่อพิงหรือเปล่าคะ ว่าพิงน่ะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ อะไรกัน พี่เปิดเสียงดังขนาดนั้นเป็นไปได้เหรอที่พิงค์จะไม่ได้ยินน่ะ อุ๊ย พี่กัน หล่อนเสียงโหยอ่อนในทันใด เพราะกันก้มหน้าลงมาทำให้หญิงสาวตื่นเต้นจนคุมสติตัวเองไม่อยู่ เขาไม่ได้มองหล่อนอย่างโกรธแค้น แต่กลับมองด้วยสายตาหวานซึ้งเสียจนเวียงพิง อ่อนระทดระทวย เพราะในส่วนลึกหล่อนก็แอบชอบเขาอยู่แล้ว ยิ่งมาอยู่ใกล้ชิดขนาดนี้หล่อนก็ยิ่งทำตัวไม่ถูก แล้วเนี่ยเข้ามาในห้องพี่เนี่ยมีจุดประสงค์อะไร พิงจะเข้ามาทำอะไรบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ พิงแค่อยากเข้ามาที่เนี่ยเพื่อให้พี่กันสอนทำรายงานให้แค่นั้นเองค่ะ แต่แต่ว่าพิงไม่ได้คิดจะทำอะไรนอกจากนี้นะคะ แน่เหรอ อืม พี่เชื่อดีหรือเปล่านะ เชื่อพิงเถอะค่ะ พิงไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นนะคะ พิงน่ะมีเจตนาดี รู้ไหมว่าเข้ามาในห้องคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย มันเป็นเรื่องผิดและเป็นการเสียมารยาทมาก แบบเนี้ยพี่ต้องทำโทษพิงค์นะรู้ไหม อุ๊ย พี่กันจะทำโทษพิงค์ยังไงคะ จะให้พิงค์ทำอะไรก็ยอมค่ะ แน่นะ ว่าพี่นะให้ทำอะไรก็ยอม พิงค์พูดเองนะ กันมองหล่อนด้วยสายตากรุ้มกริ่ม ซึ่งโดยปกติแล้วเขาไม่ค่อยมองผู้หญิงแบบนี้ แต่กับเวียงพิงเขากลับมีความรู้สึกพิเศษ ทั้งที่รู้ว่าตอนนี้หล่อนอยู่ในฐานะน้องสาว